ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับกับ Wat Modern Bike นะครับ วันนี้เราอยู่กับช่างวัดนะครับสายสี่นะครับอ่าอันนี้เราก็มาดูเจ้า CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับที่ที่ผมบอกไว้เกริ่นไว้จากคลิปที่แล้วนะครับว่าอ่าโครงขาดโครงหักนะครับ นี่นะครับโครงหักนะครับ ตอนนี้เราก็ห้อย สันหลังไว้อยู่นะครับ นี่นะครับเราจะให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับ นี่โครงหักนะครับ โครงหักแล้วอ่าตรงนี้นะครับรู ไม่ตรงกันเลยนะครับ นี่นี่นี่ผมมาอ่ายกขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาแม่แรงดักยกขึ้นมา เพื่อจะให้เห็นว่าเออระยะรูมันห่างกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องดึงหูอันนี้ให้เข้ามาอีกนะครับเนี่ยฮะ มันไม่ไม่ตรงกันนะครับ ดูครับ มันไม่ตรงกันเดี๋ยวผมกำลังจะหาวิธีดึงอยู่นะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ นี่แล้วก็นี่เลยครับ ปัญหาหลักๆเลยคือ อ่าคันรถคันนี้น่าจะน็อตแท่นเครื่องตรงนี้ขาดนะครับ น็อตยึดแท่นเครื่องตรงนี้ขาดนะครับ ด้วยอาจจะใส่กันล้มหรืออะไรก็สักอย่างนะครับ นี่เป็นน็อต นะครับขาดนะครับ แล้วขาดสองตัวเลยนะครับ ฝั่งนู้นหูหักไปเลยนะครับ ฮะดูเลยครับนี่หูหักไปเลยนะครับ ไม่มีหูนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเชื่อม คอกแล้วก็ทำหูใหม่นะครับ อันนี้ข้างนี้เดี๋ยวผมจะดึงข้างนี้เข้าก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันล้างรถไว้ เพราะตอนนี้จอดไม่ได้เลยครับ จอดที่โครงจะหักครึ่งแล้วนะครับ อีกนิดเดียว เหลืออีกนิดเดียวนะครับ จะหักครึ่งแล้วครับ นี่ฮะ มันจะหักครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการดึงกันว่าเราจะดึงกันยังไงว่าให้ มันเข้ามาเข้าที่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาน็อตสวมตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้มันอยู่ได้นะครับ เราจะได้เชื่อมตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำการเชื่อมตรงนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรา ก็มาทำงานกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมี อี พี ต่อไปเราเราจะเอามาให้ดูอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ สาระดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ อันนี้นะครับอย่าให้ปล่อยไว้นะครับ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ ขาดครึ่งแน่เลยครับ ตอนนี้มันก็ขาดกำลังจะขาดครึ่งอยู่แล้วนะครับรถจอดไม่ได้เลยนะครับ นอนแองแมงเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ